ชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นของคุณในหัวใจค่ะ สิ่งนี้ค่ะ เรากำลังโฟกัสกับเรื่องของการเงิน เราทุ่มเทกับการทำงานอย่างหนักในช่วงหลายเวลาที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ค่ะ คุณได้รับความสำเร็จในระดับหนึ่งละ แต่เราก็ยังไม่พอใจกับสิ่งนี้อยู่ค่ะ เรากำลัง ตั้งหน้าตั้งตาที่จะหาเงินให้มากขึ้นตั้งหน้าตั้งตาที่จะโฟกัสเรื่องการงานเรื่องการเงินให้มันดีกว่านี้ และนี่คือสิ่งที่คุณนั้นกำลังมองหาค่ะ นั่นคือ คุณกำลังมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆ คุณกำลังมองหาโอกาสที่เรานั้นจะสามารถพัฒนา ธุรกิจก็ดี การงานของเราก็ดี connection ต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้น เรากำลังมองหาสิ่งเหล่านี้อยู่ค่ะ เพื่ออะไรเพื่อโอกาสที่เรานั้นจะได้รู้จักตัวเอง จะได้รู้จักเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของตัวเรา คุณทำอะไรเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของตัวตนของเรามากๆ ฉะนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากให้งานของคุณสำเร็จ อยากให้ธุรกิจของคุณ success จงเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นแล้ว จงหา connection ค่ะ เพราะ connection นั้นจะนำพาความรู้ความสามารถต่างๆ โอกาสต่างๆ มาให้คุณ และคุณเรียนรู้และกลับมาปรับและพัฒนาให้เป็นตัวของตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นนะคะ สิ่งนี้จะทำให้คุณนั้น success และประสบความสำเร็จในงานที่คุณต้องการและธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกอย่างได้มาไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากค่ะ เพราะที่บอกว่าไม่ง่ายเพราะคุณต้องหาโอกาส ส่วนไม่ยากนั้นก็คือถ้าหากว่าคุณเจอโอกาสนั้นแล้วคุณคว้าแล้วทำทุกอย่างจากหัวใจของคุณ ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จไปได้และเชื่อแบบนั้นเสมอค่ะ ถ้าหากว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วตั้งแต่วันนี้ที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีนั้นประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจนะคะ และเซฟเอาไว้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตค่ะ